เรามาทนนอนแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ออกไป สู่โลกข้างนอก เราจะทนนอนแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ ลูกของฉันได้หายตัวไป ตอนนี้ลูกฉันหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ ส่วนแฟนของฉันก็นอนร้องไห้อยู่ข้างบน กินอะไรไม่ได้ กินข้าวก็ไม่กิน กินน้ำก็ไม่กิน กินข้าวไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ โอ้ยแบบนี้มันแย่จริงๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วด้วยคำว่าฉันคือพ่อคน ฉันต้องออกตามหาลูกด้วยตัวของฉันเอง และฉันจะไปตามหาลูกของฉันที่ไหน สิ่งที่ลูกของฉันทิ้งไว้ก็คือจดหมายใบนั้น แล้วหลังจากนั้น ฉันก็ไม่รู้อะไรอีกเลยว่าลูกของฉันไปไหน แต่ที่รู้ๆที่ฉันนึกออก จด ลูกฉันต่อจากตรงนี้ มาตรงจรวดอันนี้ ฉันคิดว่าลูกของฉัน น่าจะไปที่นั่นแน่ๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ และก็มีจดหมายด้วยพ่อครับแม่ครับที่ผ่านมาเราสามคนสิ่งที่ ลูกของฉันจะไปหา คิดออกแล้วฉันรู้แล้วว่าลูกของฉันจะไปอยู่ที่ไหนได้เฮ้ยแสดงว่าที่ฉันนึกมันอาจจะเป็นความจริงก็ได้ดูจากจรวดอันนี้ ไม่มีแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นแล้วลูกของฉันไม่ได้ใช้เครื่องบินอันนี้เพราะน้ำมันเชื้อเพลิงยังอยู่เพราะฉะนั้นแล้วลูกของฉันไม่ได้มาที่นี่แน่นอนเพราะฉะนั้นลูกของฉันต้องไปที่ใดที่หนึ่ง จะบอกนะว่านี่คือทางหลอกให้เราติดกับ ฉันคิดว่า ลูกของฉันต้องไปหาสิ่งที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ สิ่งที่ให้พ่อแม่ภูมิใจหรือว่าอย่าบอกนะ จะเป็นที่นั่นจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็แย่สิต้องรีบแล้วไม่ได้การพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเราต้องรีบก่อนที่แฟนเราจะตื่นเฮ้ยอย่าบอกนะว่าที่นั่นถ้าเป็นที่นั่นก็แย่แล้วจริงๆเราต้องรีบไปช่วยลูกฉันก่อนเฮ้ยเอาอุปกรณ์ฉันมีอุปกรณ์พร้อมแล้ว เอานี่ไปเอาไปเพิ่มเลือดให้ลูก เอาอะไรดี เอาไม้ไปหน่อยเอาไม้ไปหน่อยนิดนึงก็แล้วกัน โอเค โอ้ยอ๋อฉันอย่าบอกนะว่าลูกของฉันต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆเราต้องรีบออกตามหา มันเป็นทางหลอกทางนั้นมันคือทางหลอกของลูกเราเราจะไม่ยอม ติดกับลูกบ้าแบบนั้นแน่นอนเฮ้ยนี่ ฉันรู้แล้วไงว่าลูกของฉันจะไปที่ไหนได้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว แบบนี้ไม่ได้การต้องรีบแล้ว ลูกของฉันไปที่นั่นจริงๆเหรอ ตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่ ฉันก็ไม่เคยไปที่นั่นเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆลูกของเราเป็นตัวแสบจริงๆเลยต้องรีบแล้วรีบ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 ก่อนที่แฟนเราจะตื่นเฮ้ยชึบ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  นี่ไง นี่ไง นี่แหละ สิ่งที่ลูกของฉัน ต้องไปแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะทำการออกเดินทางกัน ขอออกเดินทางตามหาลูกไปได้เลือกสถานที่ ที่ดินแดนนรก ไปเลย ไป ยา8 7 6 5 4 3มันต้องเป็นสิ่งที่ฉันคิด มันต้องเป็นสิ่งที่ฉันคิด ลูกฉันต้องอยู่ที่นี่แน่ๆนั่นไงจริงๆด้วย นั่นคือรอยหิน ที่ลูกฉันต่อไว้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้ไปช่วยลูกกันเย้ ออกเดินทางไปช่วยลูกกัน ออกเดินทางออกเดินทางตามหินไปตามหินไป แบบนี้ต้องรีบต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วแบบนี้ไม่ได้การออกเดินทางกันได้ตามหาลูกชายของฉันตึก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  ตึกออกเดินทางบอกแล้วว่าลูกของฉันจะต้องปลอดภัยเราต้องรีบไปช่วยลูกก่อน โอ้ยหางานให้พ่อทำอีกจนได้ลูกคนนี้นี่ โอ้โห นี่คือหินที่ลูกฉันต่อไว้แน่ๆแต่มันเป็นดินแดนที่น่ากลัวจริงๆอะดูสิ อุ้ย นั่นคือลาวาโอ้ยชาวป่ากลัวไปหมดแล้วโหรีบแล้วต้องรีบแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าที่นี่ก็คือ มังกรไงล่ะเป็นชาวป่า เมื่อหลายล้านปีก่อน บรรพบุรุษเขาบอกว่าจะมีมังกรตัวหนึ่งที่ชาวป่าสูญเสียกำลังคนไปต่อสู้จนเสียพ่ายแล้วก็ตายจากกันไป ต้องรีบก่อนที่ลูกฉันจะโดนมังกรตัวนั้นเล่นงานต้องรีบเฮ้ยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วไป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  เฮ้ยเร่ง speed ไปเลย จามาจะจริงจามาจะจริงจามาจะจริงจา จามาจะจริงจามาจะจริงจามาจะจริงจา นี่ไง ถึงจนได้ ในที่สุดก็ถึงสักที โอ้ย เอาล่ะ นั่นไงรอยเดินทาง เฮ้ยฉันต้องทำการลงไปแล้วมันจะมีเหล่า monster หรือเปล่าแต่ดูไปดูมามันไม่มีเหล่า monster ตัวอื่นเลยอ่ะอย่าบอกว่าลูกชายฉันมันจัดการไปหมดแล้ว กินขนมปังก่อน โอเคตามหินไป มีตามตรงนี้ เดินตามไปนี่ไง ลูกชายของฉัน หรือลูกสาวก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นลูกชายมันต้องแข็งแกร่งสินี่ไงหินตามหินไป ไปทางนี้สินะ ใช่ปะ อ้าวแล้วมันหายไปไหนแล้วอ่ะ หินหายตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ทางนี้ทางนี้ ดีไงดีไง ลูกฉันพ่อกำลังไปหาลูกแล้วนะ พอจะไปต่อ โอ้ยโชคดีที่ฉันมีพลังที่สามารถ ตื่นขึ้นมาอีกรอบได้หลังจากสลบไป ตามหาลูกชายอยู่ไหน นี่ไง มีทางด้วย ไหนที่สุด มาจะถึงแล้ว ลงไปละกันละ โอ้โหเกือบตายว้ายนั่นไง มังกรในตำนานที่ชาวป่า รุ่นต่อรุ่นรุ่นสู่รุ่นที่บอกกันว่ามันเป็นมังกรที่น่ากลัวมากโอ้ยกลับเฮ้ยกลัวกลัวกลมอย่าให้มันเห็นเด็ดขาดเลยเราต้องย่องค่อยๆย่องย่องย่องโอ้ยเดินเดินแอบอย่า ให้มันรู้อย่าส่งเสียง ตามหินไป โอ้ยเดินตามไปเดินตามไปมังกรดำโบราณโอ้ย บนไฟอ่ะดี โอ้ย อยู่ด้วย น่ากลัวน่ากลัวไม่เอาแล้วน่ากลัวน่ากลัว ลูกจ๋าอยู่ไหนพ่อมาหาแล้ว เฮ้ยมาทำไมที่นี่คนเดียวเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะโอ้โหโอ้ยหวัง น่ากลัวแอบค่อยๆโอ้ยมันว่ายใหญ่เลยอ่ะโอ้ย เฮ้ยเสียงเฮ้ยเสียงนั่นอย่าบอกนะ เฮ้ยเสียงตามเห็นไป อย่าบอกอย่าบอกโอ้ยลูกโอ้ยอย่าต้องรีบไปช่วยลูกก่อน อะไรนะ โอ้ยได้เสียงพ่อแม่ช่วยด้วยลูกฉันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน โอ้เสียงมาจากตรงนี้ เฮ้ยเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย ลูก โอ้ยมาทำไมที่เนี่ย
หนูแค่อยากฆ่ามังกรให้พ่อเห็นแม่เห็น ว่าหนูทำดีแค่ไหนหนูเก่ง
โอ้ยไม่ใช่แบบนี้ซะแล้วกลับบ้านกันเถอะลูกอย่าเลย
แล้วพ่อมาทำอะไรอ่ะ
ก็พ่อมาตามหาลูกไงรู้ไหมว่าตอนเนี้ยแม่แกเป็นห่วงแกมากๆเลยตอนนี้แม่กินข้าวไม่ได้นอนก็ไม่หลับอ่ะ
แต่หนูมีอาวุธนะ
ไหนอาวุธเรา
นี่ไง
โอ้ยอาวุธก็บ้าแล้วมันคือของเล่น
แล้วก็ขอทางเทพเจ้าสายฟ้า
มันไม่ได้เทพเจ้าสายฟ้ามันคือของเล่น เอาของเล่นไปตีมันมังกรมันคงไม่ตายหรอกจริงๆอ่ะโอ้ย
แล้ว พ่อมาทั้งทีแล้วทำไมถึงไม่ตีมังกรน่ะแล้วไหว
ไหวก็บ้าแล้วสภาพเราตอนเนี้ย รอดมาได้ก็บุญหัวแล้วลูกเอ้ย
ว่าเป็นนี้ไม่ใช่เหรอ เป็นยอดคนป่า
อะไร โอ้ยถึงแม้ว่าพ่อเป็นยอดคนป่าพ่อก็ไม่สามารถไปจัดการมังกรในตำนานได้หรอกเพราะฉะนั้นแล้วลูกกลับบ้านกันเถอะลูกอย่าอยู่แถวนี้เลยน่ากลัว
แล้วหนูเก่งแล้วบอกให้เหรอไม่ต้องค้อนเธอ
ไม่น่าเลย สงสัยติดแม่มาเยอะสงสัยอ่านการ์ตูนมาเยอะ
เรามีตั้งสองคนนะเราไหว
เอาล่ะถึงเวลาที่ลูกของฉันจะไปโชว์ความสามารถที่จะทำให้พ่อแม่ภูมิใจไปเลย ไปเลยสู้บ้านลูก มาแล้วลูก ลูกหนีหนีก่อนหนีไปรอพ่อด้วย เอื้อ หนีไปด้วยโอ้ไปก่อน ลูก เป็นไงบ้าง
หนูรอดแล้ว
โอ้โห โอเค
แล้วถ้าเป็นอะไร ถ้าตายเหรอ
ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ งั้นสำหรับวันนี้พี่เฟี้ยวและพี่เคียวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เออด้วย
EP วันพรุ่งนี้พ่อจะไปจัดการมังกรด้วยมือของพ่อเองแต่ตอนนี้ให้พ่อหาอุปกรณ์ก่อนโอเคเปล่า